สวัสดีครับพ้อกันครับกับ เกษตรฤทธิ์ ครับอ่าคลิปนี้ก็สิมาอธิบาย อีก สูตร หนึ่งนะครับในการปรับปรุงดิน สูตรผมเองเนาะครับบ่ได้บ่ได้ <coughs> บ่ได้ศึกษาหยังหลายนะครับเอาตามที่เรา เข้าใจเลยง่ายๆครับบ่บ่ได้ มีหยังซับซ้อนนะหลักวิชาการบ่ได้หลายปานใดคือเอาตามความเข้าใจเนาะ ก็ตามที่เห็นนี่แหละครับการเมื่อ <coughs> เราอยากให้ สวนให้ไร่เราเนาะครับมี อินทรีย์วัตถุหลายๆครับเพื่อเพื่อมันสิไป ปรับสภาพดิน และก็เฮ็ดให้ดิน ร่วนซุยนะครับดินโปร่งว่าง่ายซะเมื่อเมื่อวัตถุพวกนี้มันละลายไปครับมันมันกำลังมัน เขาเอิ้นอะไรนะ มันย่อยสลายเนาะก็ตามที่เห็นนี่แหละครับหลังจากขุดมันแล้ว นี่ครับแปลงนี้ร่องนี่เราก็ขุดฝั่งมื้อนี้นะครับขุดมัน พี่น้องสิเห็นแม่นบ่ครับว่ามันสิมีเศษเศษลำมันหลายเห็นบ่ นี่ มันจะมีเศษลำมันมีแต่ลำมันงามันเหง้ามันนะครับ ที่ที่อยู่ในสวนนี่ หลายคน อาจสิอาจสิเฮ็ดบ่คือผมเนาะครับเพราะหยัง เขาเจ้าอาจสิว่ามันรก เบิ่งมันบ่งามตานะครับว่าง่ายเขาว่าเรานี่มักง่าย แทนที่สิเอาออกแม่นบ่สิเก็บออกสิลูบออกเนาะแต่ว่า ผมผัดมีความคิดที่ต่างไปจากหั้นนะครับ ผมกลับมักครับแฮ่งรกหลายปานใดแฮ่งดีนะครับบ่ให้เศษพวกนี้หลายเศษหญ้าเศษลำมันเศษต้นมัน เศษใบไม้เศษใบอ้อยใบหยังเนาะใบมันนี่ครับผมมักนะครับผมแฮ่งมักไถ หมกไว้เลยเนาะ เพื่อมันสิไปเป็น อินทรีย์วัตถุ ที่ดีนะครับในการปรับสภาพขี้ดินเรา มันบ่ได้เห็นผลในมื้อสองมื้อในเดือนสองเดือน หรือครึ่งปีนะครับมันอาจสิเห็นผลเรื่อยๆระยะยาวไปอีกสองสามปี แต่คันเราเฮ็ดคุปีมันก็สิไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มอินทรีย์วัตถุและปรับสภาพดินให้เรานี่ มีความอุดมสมบูรณ์หลายขึ้นครับสังเกตบ่ ก็ คันไผเข้ามาเบิ่งคลิปก่อนนะครับย้อนเข้าไปคลิปก่อนเนี่ยมันแปลงนี้ผมขุด บางได้สิบห้ามื้อแหละครับสิบห้าบ่แม่นสิบห้ามื้อแหมมื้อมีมื้อพักในสิบห้าเที่ยวครับรถรถใช้รถสลีเนาะ ก็เฉลี่ยต่อไร่เนาะครับมันหกเดือนเศษเนาะหกเดือนเศษนะครับลักษณะต้นมัน เห็นบ่ หกเดือนเศษ มันจะมีสองล็อกครับล็อกที่ยังอยู่นี่ก็สิหกเดือนเศษ ที่เขาเจ็ดเลยล่ะครับไอ้ที่ขุดแล้วหลังใต้รถลงไปครับฝั่งทางซ้ายไอ้ฝั่งทางขวามือเรานี่ อันนี้ห้าเดือนครับห้าเดือนเศษๆคือกันเพราะว่ามันสิต่างกันประมาณเดือนนี่ครับเกือบเดือนเนาะก็ตีเป็นห้าเดือนเศษๆเกือบหกกันล่ะครับ ก็เฉลี่ยครับแปลง <coughs> ห้าเดือนกว่านี่ สามตันเกือบสี่ตันครับเฉลี่ยนะครับ ปลูกแค่ช่วงมีนาปลายมีนาเมษาครับปลายมีนามาหาเมษา วันที่ประมาณวันที่ เกือบยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่แหละครับมีนา แปลงห้าเดือนเนาะห้าเดือนกว่าเลย ลองไต่ ก็สิได้เฉลี่ยประมาณสามตัน สามจุดเจ็ดครับแต่ว่า มันอาจจะได้หลายกว่าหั้นครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเนาะลักษณะเป็นหยังผมว่าได้หลายกว่าหั้น มันสิเป็นจั่งซี้ครับเห็นบ่ เห็นบ่ครับนี่ขาวๆนี่ หัวมันมันยังเป็น <laughs> มันยังเต็มสวนอยู่เลยครับเนี่ยไถขึ้นมาพรวนขึ้นมาเอาไถพรวนขึ้นมาเลยครับเป็นเงาเป็นเงาครับว่า เห็นบ่ เหลียวไปขาวๆอ่ะมันมีแต่หัวมันเลยครับ เนี่ยยังเหลือเป็นเงาเป็นหยังอยู่นะครับ ลักษณะหัวมันมันก็บ่ได้น้อยนะครับเห็นบ่ เนี่ยเห็นบ่ มันก็บ่แม่นน้อยๆนะครับ นี่แหละประมาณ เอาเอาไปขายนั่น ก็ได้อยู่สามตัน สามจุดเจ็ดเนาะเฉลี่ยแล้วนะครับ ต่อไร่ไอ้ที่มันยังเหลือเลยครับบาดนั้นเราคำนวณดีๆ ที่เห็นที่มองเห็นนี่เนาะแล้วก็ไอ้ที่ฝังอยู่อีกนะครับ มันสิได้ส่ำใดพี่น้องคิดเบิ่งเนาะในปลูกคันแท่นเฮ็ดมันแบบสูตรผมเนาะ คันคันว่าสูตรใดอีกพะว่าอีกนะก็คือเขาไปติดตามเนี่ยครับในช่องในคลิปนี่ล่ะ คันไผติดตามแล้วก็ขอบใจครับขอบคุณขอบใจหลายๆที่สนใจในการเฮ็ดของผมเนาะผมเป็นอาจสิ บ้าอยู่นะครับเฮ็ดอิหยังที่แพงๆนะสิบ่คือหมู่เพิ่นอยู่ ก็สิมีหลาย คนผู้เฒ่าที่เว้าให้ผมหลายคนนะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มสิเข้าใจแล้วครับเพราะว่า ผลที่ออกมามันเริ่มเห็นมาเรื่อยๆนะมันเริ่มมันเริ่มได้สิสิแสดงให้เห็นแล้วว่าสูตรของเราเนี่ยมันเริ่มสิมีผลผลดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยนะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวเป็นมันหรือว่าเป็น อ้อยนะครับมันก็สิเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยแต่ก็ ทุนของเรานี่สิใช้น้อยลงไปเรื่อยเนาะครับ เราสิเน้นไปทางนี้นะ ก็ฝากไว้นะครับคันไผสนใจในสูตรผมเนาะฝากติดตามไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะครับการ ปรุงดินกลับมาเว้านี่แหละขอเรื่องกับการปรุงดินของผม อยากให้พี่น้องเฮ็ดคือผมโลดนะมันอาจจะมีครับเห็นบ่ในในสวนนี่ในตรงที่ไถพรวนไว้มันอาจจะมี ยอดโผล่ขึ้นมาใหม่นะครับพวกลำมันนะมันอาจจะมี แตกขึ้นมาใหม่บ่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวเราพรวนไปอีกมันก็อาจสิน้อยลงไปเรื่อย เพราะว่าผมบอกไอ้เศษไอ้เคยหนึ่งเบี้ยพวกนี้มันเอาดูแลง่ายกว่าหญ้านะครับมันเอาง่ายกว่าหญ้า ดีกว่าจะ ดีกว่าเฮาสิไปกุมเอาหญ้าเนาะเฮาเอามาเอาอันนี้เฮาสิง่ายกว่า สังเกตครับ นี่ครับเบิ่งเบิ่งเศษมันผมมันยังเหลือหลายครับ <laughs> ยังขาวกากซากเห็นบ่ครับ เศษมัน นี่นี่ขึ้นมา โซ่นะครับซุมสิขึ้นมาโซ่อันที่ฝังไปอีกมันก็ อาจสิห่วย คันไปบวกอีกเป็นตันกว่าสิวางได้ครับพี่น้อง แม่นบ่ ยอดยอดเฉลี่ยต่อไร่ผมก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแม่นบ่ นี่แหละคือการเอารถขุดครับมันเร็วจริงแต่ว่ามันเสียหายหลาย ก็บ่เป็นหยังครับเฮาก็มันบ่มันบ่มีผลเสียดอกครับมันมีแต่ผลดีต่อไปเรื่อยๆนะเพราะว่าพวกมันก็เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับพวกเศษมันเศษหยัง เพราะว่ามันเป็นดินของเฮาอยู่แล้วเฮาเฮาบริหารเฮาเฮาบ่ได้เสียประโยชน์นะซ้ำเฮาใส่ปุ๋ย ไปในโตนะครับปรับสภาพดินไปในโต ฝากไว้ครับการการเตรียมดินการปรับปรุงดินมันสำคัญครับในการเฮ็ดเกษตร กับแปลงนี้บ่แม่นแปลง <coughs> ว่าจะปลูกมันนะครับผมผมโละ โละเอามันออกนี่ก็ว่าสิปลูกอ้อยให้ ให้โรงงานเพิ่นเพราะว่ามันแปลงใหญ่นะครับมันมันสิเหมาะกับ รถตัด ก็เลยอยากเฮ็ดให้รถตัดโลดนะเพราะว่า เราหา แรงงานจ้างคนมันยากครับ ก็เลยสิเฮ็ดให้รถตัดให้เพิ่น นี่ครับลักษณะลำมันครับต้นพันธุ์นี่ล่ะสิจงไว้นี่ เหลือจงไว้บ่หลายครับสองสามสี่ไร่ประมาณนี้แหละครับสี่ไร่กว่ามั้ง ก็น่าจักสิพอพอเนาะ เขาสิเอาไปปลูกก็ดีเพราะว่าเขาก็สิเริ่มปลูกหลายกันมันก็ดี เพราะว่าแบ่งให้น้องไปปลูกนำแล้วก็มี พี่น้องเนี่ยสนใจอยู่ครับว่าจะมาเบิ่งอยู่ก็แบ่งกันไปครับบ่ได้ขาย บ่ทันขายดอกครับแบ่งไปก่อนแต่ว่ามันก็มีข้อแม้ว่า ฮอดฤดูการเก็บเกี่ยวปีหน้าผมสิขอคืนนะครับ เท่าโตนะคันเอาไป คันไผเอาไปเฮ็ดแล้วบ่เป็นหัว ผมก็สิเอาเบิดนะครับอย่าถิ้มบ่ให้เขาเจ้าถิ้มเนาะเพราะว่า ผมเฮ็ด ผมมักพันธุ์นี้แล้วนะมันเข้าตามันบริหารง่ายที่สุดแล้วก็ ก็สิฝากไว้ครับ นี่แหละครับ คลิปนี้ประเด็นสำคัญคือการการปรับปรุงดินของผมนี่แหละครับมีแต่เศษต้นมันลำมันหกตาเฮ้ยมักง่ายครับ สูตรมักง่ายนั่นล่ะ แต่ว่าผมว่ามันได้ประโยชน์หลาย ฝากไว้ครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเบิ่ง ที่เห็นเข้ามาเบิ่งมาเห็นนะครับก็คันสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ และก็อาจจะมีความรู้ไปปรับ เปลี่ยนทัศนคติทัศนคตินะครับกับเจ้าของไปนำเนาะเพื่อ เพื่อมันอาจสิดีขึ้น นะครับแต่ว่าผมว่ามันดีขึ้นแน่นอน ประหยัดกว่ากันหลายครับคันเรามาเก็บอยู่นี่ก็จ้างเขาเก็บอีกแม่นบ่คันนั้นก็จ้างเขารถมาขี่บอกโอ้ยเปลืองเงินไปอีกครับบ่ดีครับแต่ดินเราก็ แฮ่ง มันเอิ้นหยัง ดินกระด้างไปหน้าครับเพราะว่ามันบ่มีวัตถุอินทรีย์เนาะ เราต้องเฮ็ดแบบนี้แหละครับอย่าไปตกใจ ในในในสภาพที่มองเห็นว่ามันมีเบี้ยมันหลาย ก็ฝากไว้ล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ